ก็คือเรื่องของไต้หวันจีนและอเมริกา และการไปเยือนไต้หวันของนางแนนซี เพโลซีซึ่งในฉายาในอเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่ายัยตัวแสบภาษาอังกฤษเขาเรียกแนนซี เพโลซีว่าแนนซี่ crazy นะฮะ Crazy Nancy เอาละท่านผู้ชมครับ เรามาเริ่มด้วยประวัติของยัยตัวแสบแนนซี เพโลซีก่อน อายุ 82 ปี เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือเขาเรียกว่า Speaker of the House คือ Congress เป็นมา 2 ครั้งปี 50 กับปี 62 นิตยสารไทม์ถึงก็เคยยกย่องให้เธอเป็นสตรีผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดในประวัติศาสตร์การเมือง 213 ปีของรัฐสภาอเมริกาแนนซี่เป็นคู่ปรับคนสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์ขิงก็ราข่าก็แรง เคยฉีกหน้ากันกลางสภามาแล้วตระกูลของเธอเพโลซี่นั้นมีรากเหง้ามาจากประเทศอิตาลีนามสกุลก็บอกอยู่แล้ว ชื่อเดิมเธอชื่อแนนซี่แพทริเชียดาเลซานโดรเธอเกิดที่เมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์เป็นลูกสาวคนสุดท้องมีพี่ชาย 5 คน การที่เธอเติบโตมาท่ามกลางผู้ชายนั้นทำให้เธอเป็นคนที่ห้าวและไม่ยอมให้ใครมาครอบงำเธอง่ายๆพ่อเธอเนี่ยเป็นนักการเมืองเต็มตัวชื่อโทมัส ดาเลซานโดรเป็นอดีตสายเลือดอิตาเลียนอเมริกัน เป็นนายกเทศมนตรีเมืองบัลติมอร์ถึง 12 ปี และเป็นสสในสภาคองเกรสถึง 5 วาระแนนซี่ เพโลซีจบรัฐศาสตร์ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ซานฟรานซิสโกกับสามีที่ชื่อพอล เพโลซีทั้งมีลูกกันด้วยกัน 5 คนหลาน 9 คน เธอกับสามีเธอร่ำรวยจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางทางการเมืองตั้งแต่ปี 2530 เธอได้รับเลือกตั้งเป็นสสตอนที่เธออายุ 47 ปี เป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตในเขตเลือกตั้งที่ 12 ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเขตที่ 12 นั้นพื้นที่รวมไปจนถึงเมืองซานฟรานซิสโกซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรค เธอได้รับเลือกตั้งเป็นสสยาวนานถึง 35 ปี เคยมีคนเขียนหนังสือเกี่ยวกับแนนซี่ เพโลซีโดยใช้ชื่อว่า Madam Speaker and the Lesson of Power เขียนโดยผู้เขียนที่ชื่อซูซานเพจเขียนถึงอัตชีวประวัติของเธอ เธออธิบายว่าเธอได้มานั่งตำแหน่งเป็นประธานนะฮะสภาคองเกรสถึง 2 สมัยแข่งกับผู้ชายที่ครองอำนาจตำแหน่งนี้มาตลอดแนนซี่ เพโลซีนี่เคยท่านผู้ชมอภิปรายท่านผู้ชมในสภายาวนานถึงท่านผู้ชมพร้อมอย่าง 8 ชั่วโมง ไม่หยุดเลย แล้วก็เธอเคยยืนปราศัยบนเวทีด้วยรองเท้าส้นสูง สไตล์การแต่งตัวเธอมีแบรนด์โปรดนะฮะท่านผู้ชมที่เป็นผู้หญิงนะฮะถ้าอยากเลียนแบบแนนซี่ เพโลซีนะฮะยายบ้าคนนี้ก็ไปซื้อได้ เธอชอบแม็กซ์มาร่าแฟชั่นอิตาเลียน วันที่เธอชนะทรัมป์ในกรณียุติภาวะ shutdown ของรัฐบาลทรัมป์ได้เมื่อต้นปี โดยรัฐสภาผ่านกฎหมายงบประมาณรายจ่ายชั่วคราว หลังจากที่นายแนนซี่ปฏิเสธข้อเสนอการแลกเปลี่ยนของทรัมป์ที่ต้องการให้สภาคองเกรสอนุมัติงบสร้างกำแพงชายแดนสหรัฐเม็กซิโก 5,700 ล้านดอลลาร์แลกเปลี่ยนกับการขยายการคุ้มครองเด็กอพยพที่ลักลอบเข้าสหรัฐในโครงการ DACA วันนั้นเธอชนะทรัมป์เธอเดินออกจากทำเนียบขาวด้วยสีหน้าผู้ชนะเธอสวมเสื้อคลุมยาวถึงเข่าสีส้มเพลิงมีสื่อถึงไฟที่ได้ย่างทรัมป์เธอไปนั่งทอดอารมณ์ชิลๆในห้องรับรอง Capitol Lounge ยังสวมแว่นตากันแดดอยู่ลูกสาวเธออเล็กซานดรา เปโลซีเคยพูดถึงแม่ว่าอย่างนี้ครับเวลาแม่ตัดหัวใครใครคนนั้นจะไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำว่าจะมีเลือดไหลหรือเปล่าเธอเป็นเพื่อนสนิทของฮิลลารี คลินตันในสายตาของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีเขามองว่าแนนซี เพโลซีก็คือยายตัวแสบทรัมป์เองก็ไม่รู้จะทำยังไงกับแนนซี เพโลซีเขาขัดแย้งกับแนนซี เพโลซีที่เป็นประธานสภาอายุ 80 ปีตอนนั้นนะฮะเมื่อ 2 ปีที่แล้วเธอเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการถอดถอนทรัมป์ทั้งคู่เลยท่านผู้ชมเป็นคู่กัดหักเหลี่ยมโหดกันกลางสภาท่านผู้ชมรู้ไหมวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2563 2 ปีกว่าที่แล้วทรัมป์กำลังแถลงนโยบายประจำปีเรียกว่า State of the Union ครั้งที่ 3 คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีประธานาธิบดีจะออกมาแถลงนโยบายประจำปีที่เขาเรียกว่า State of Union ก็คือแถลงว่าได้ทำอย่างนี้งี้จะมาทำอย่างนี้ต่อไปโน่นนี่นั่นต้องแถลงกับสภาคองเกรสทรัมป์ก็แถลงโดยคูโวถึงความสำเร็จในการบริหารประเทศ 3 ปีที่ผ่านมาวันที่ 4 กุมภาพันธ์กลายเป็นประเด็นทั่วโลกภาพความขัดแย้งจากเหตุการณ์ก่อนที่ทรัมป์จะเริ่มแถลงบนโพเดียมในรัฐสภาทรัมป์ก็จะเดินเอาแฟ้มเอกสารเนี่ยคำแถลงนโยบายส่งให้ประธานสภาแนนซี่ซึ่งเป็นประธานสภาแนนซี่ก็ยื่นมือออกไปเพื่อจะจับมือทรัมป์แต่รอเกอร์เพราะทรัมป์ไม่มองและไม่จับมือด้วยดราม่าการเมืองไม่จบท่านผู้ชมฮะช่วงที่พีคและตกตะลึงทั้งสภาช่วงที่สรุปการแถลงนโยบายแนนซี เพโลซีฟังจนจบแล้วเอาคืนโดยเธอฉีกเอกสารถ้อยแถลงของทรัมป์เป็นชิ้นๆกลางสภาในขณะที่คนอื่นกำลังปรบมือให้ทรัมป์แนนซี เพโลซีบอกกับนักข่าวว่าการฉีกเอกสารคำแถลงนโยบายครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความเห็นต่างอย่างสุภาพเธอเดินเกมกัดไม่ปล่อยที่จะผลักดันทรัมป์สู่กระบวนการถอดถอนปี 2564 ถึงแม้จะไม่สำเร็จแต่ก็ทำให้เป็นเหตุทำให้ทรัมป์โดนคณะกรรมการสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องภาษีและคดีความสัมพันธ์ของเขากับรัสเซียที่ได้เข้ามาแทรกแซงในการเลือกตั้งประธานาธิบดีแนนซี่ในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ฟ้องร้องทรัมป์เป็นครั้งที่ 2 ตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีโจมตีอาคารรัฐสภาของสหรัฐเมื่อวันที่ 6 มกราคมตอนนั้นที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ปลุกระดมการจลาจลอย่างรุนแรงมุ่งเป้าไปที่รัฐสภาอเมริกาพยายามพลิกคว่ำผลการเลือกตั้งที่เขาพ่ายแพ้ต่อโจไบเดนสรุปแล้วท่านผู้ชมครับแนนซี่ เพโลซีเป็นนักการเมืองที่เปรียบเสมือนรถที่ไม่มีเกียร์ถอยหลังเธอมีแต่เกียร์เดินหน้าเธอเป็นคนหัวแข็งดื้อรั้นไม่ยอมฟังใครเช่นกรณีข่าวช่วงแรกแนนซี่ เพโลซีในฐานะประธานสภาคองเกรสจะมาไต้หวันซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลงทั้งที่อเมริกาก็รับรองว่าจีนมีเพียงจีนเดียวไต้หวันเป็นเพียงแค่จังหวัดหนึ่งของจีนเท่านั้นแต่เธอก็พยายามอ้างว่าเธอไม่ได้เป็นตัวแทนฝ่ายบริหารแต่เป็นตัวแทนของฝ่ายนิติบัญญัติแผนการเดินทางของเธอที่มาเยือนประเทศในกลุ่มแปซิฟิก สิงคโปร์มาเลเซียเกาหลีใต้ญี่ปุ่นในช่วงแรกที่รวมไต้หวันด้วยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมซึ่งตรงวันกับวันครบรอบการก่อตั้งกองทัพปลดแอกของประเทศจีนที่จะนำไปสู่สถานการณ์อันตรายท้าทายจีนอาจจะเป็นสงครามใหญ่ซะด้วยซ้ำในช่องแคบไต้หวันเพราะว่านายสีจิ้นผิงออกมาพูดเตือนแรงๆกับประธานาธิบดีไบเดนกรณีไต้หวันนี้ว่าอย่าเล่นกับไฟเพราะไฟจะแผดเผาตัวระหว่างที่ทั้งสองผู้นำต่อสายหารือสายตรงคุยกันถึง2ชั่วโมง17นาทีในการพูดคุยกันครั้งที่ 5 เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาแม้กระทั่งประธานาธิบดีไบเดนเองก็ยังพูดนักข่าวว่าตัวเขาและกองทัพเองเห็นว่าการไปเยือนไต้หวันในขณะนี้ไม่ใช่เป็นความคิดที่ดีแต่นางแนนซี่ยัยตัวแสบนี้ดื้อหัวรั้นไม่สนใจว่าการกระทำตัวนั้นจะสร้างความวุ่นวายให้กับอเมริกาและให้กับจีนแล้วก็ให้กับโลกกองทัพอากาศแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงเพนตากอนก็ยังแจ้งมาว่าเขารับเรื่องพวกนี้ไม่ไหวเขาไม่มั่นใจในความปลอดภัยของแนนซี เพโลซีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้โพสต์ลงมาใน Twitter แล้วก็ดุด่าแนนซี่ว่าเธอไม่ควรไปเข้าก้าวก่ายเพราะยิ่งจะทำมันเลวร้ายลงอีกทรัมป์บอกว่าทุกอย่างทุกเรื่องที่นางเข้าไปยุ่งล้วนกลายเป็นเรื่องโกลาหลแตกแยกและโคตรแย่เลยห่วยแตกภาษาอังกฤษนะทรัมป์บอกว่า chaos คือโกลาหล disruption แตกแยกโคตรแย่ and crap crap นี่เป็นคำด่าอย่างสุภาพของภาษาอังกฤษนะครับเธอไปเยือน4ประเทศจริงๆแล้วเธออ้าง4ประเทศนั้นในการไปเยือนแต่เธอแอบแทรกไต้หวันเข้าไปเหมือนกับมาเลเซียเธอไม่มีความจำเป็นต้องไปเยือนแต่เธอก็ไปเยือนฟิลิปปินส์เช่นกันแต่เธอต้องการที่จะการใช้การไปเยือนที่นั่นเพื่อบินแอบเข้าไปในไต้หวันอย่างเงียบๆสรุปแล้วไปเพื่อเป็นพิธีการเพื่อจะปิดบังแล้วในที่สุดเป้าที่สำคัญที่สุดคือไปไต้หวันโดยที่เดินเข้าไปบินไป7ชั่วโมงไปถึงไต้หวันเพื่อลงไปปัสสาวะที่ไต้หวันแล้วก็วันรุ่งขึ้นเดินทางต่อไปยังเกาหลีใต้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยสำคัญตนผิดต้องการแสดงอำนาจอย่างเช่นหม่อมหลวงปลื้มณัฐกรเทวกุลได้พูดออกมาว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยต้องการที่จะหิวแสงต้องการแสดงออกให้การเมืองอเมริกาเห็นว่าเธอมีภาวะของผู้นำสูงกว่าโจไบเดนเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเธอก็ใช้ไต้หวันเป็นเหยื่อโดยผลักดันให้ไต้หวันจะให้เป็นรัฐเอกราชให้ได้นี่คือความเฮ้าเลี่ยนกว่าการหิวแสงอย่างแรงของนักการเมืองรุ่นเก่าอายุ 82 ปีจะต้องการแสดงว่าเธอมีบทบาทเหมือนกันในวงการเมืองระหว่างประเทศอีโก้หรืออัตตาส่วนตัวของเพโลซีอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และอาจจะนำไปสู่ความล่มสลายของความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนที่ได้รับการฟื้นฟูและยืนยาวมานานกว่าครึ่งศตวรรษนี่แหละครับท่านผู้ชมคือแนนซี เพโลซีท่านผู้ชมบางท่านหรือส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่าแนนซี เพโลซีนั้นมีความแค้นแบบแค้นฝังหุ่นเลยหรือแค้นสั่งฟ้ากับประเทศจีนเมื่อประมาณ31ปีที่แล้วท่านผู้ชมแนนซี เพโลซีเป็นคนที่มีจุดยืนที่ต้านจีนมาตลอดจนถึงกับใช้คำพูดจีนพูดใช้คำพูดรุนแรงกล่าวหาตัวนางเพโลซีว่าเต็มไปด้วยคำโกหกและข้อมูลเท็จเพราะความแค้นฝังหุ่นของเธอที่มีต่อจีนเกิดขึ้นเมื่อ31ปีที่แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมฮะเหตุเกิดที่จตุรัสเทียนอันเหมิน4 กันยายน 2534 31 ปีที่แล้ว มีโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่จตุรัสเทียนอันเหมินราว 2 ปี ขณะนั้นแนนซี เพโลซีเป็นสสแคลิฟอร์เนียเดินทางไปเยือนกรุงปักกิ่งพร้อมคณะ ครั้งนั้นเนี่ยเธอในฐานะสสของสภาคองเกรสได้ทำเรื่องบางเรื่องที่จีนนึกไม่ถึงเลยช็อกเลยเพโลซีและสสอีก2คนได้หลบออกจากคณะเดินทางไปที่จตุรัสเทียนอันเหมินไม่ได้แจ้งให้ฝ่ายจีนทราบเธอได้ถือดอกไม้ขาวและชูป้ายผ้าสีดำที่เขียนข้อความว่าแด่ผู้สละชีพเพื่อประชาธิปไตยในประเทศจีนจากนั้นเธอก็วางดอกไม้ไว้อาลัยณจตุรัสเทียนอันเหมินโดยมีการบันทึกภาพเพื่อรายงานโดยสื่อมวลชนและสถานีโทรทัศน์ในอเมริกาด้วยเธอให้สัมภาษณ์สำนักข่าว CBS ช่องโทรทัศน์ว่าเราทำอย่างนี้เพราะในช่วง2วันที่ผ่านมาเราถูกบอกว่าในประเทศจีนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นหลังจากเกิดเหตุอันนี้กระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาแถลงการว่านี่คือเจตนาก่อกวนโดยวางแผนไว้ล่วงหน้าผู้สื่อข่าว CNN สมัยนั้นคือนายไมค์ชินอยซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นบอกว่าการกระทำของแนนซี่ เพโลซีทำให้พวกเธอถูกตำรวจจีนจับกุมในทันทีเขาบอกว่านางเพโลซีไม่ได้บอกว่าจะทำอะไรที่เทียนอันเหมินแต่เนื่องจากตำรวจจีนไม่สามารถดำเนินคดีกับบุคคลสำคัญต่างชาติได้เธอเลยถูกควบคุมตัวไว้หลายชั่วโมงไมค์ชินอยพูดเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้สึกนิสัยเอาแต่ใจตัวเองของนายเพโลซีเธอเจตนายั่วยุผู้มีอำนาจในจีนโดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมาหลังจากนั้นนางเพโลซีก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์เทียนอันเหมินเป็นประจำโดยใช้คำว่าการสังหารหมู่เพื่อนิยามถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นในปีนี้เมื่อครบรอบ 33 ปีเหตุการณ์เทียนอันเหมินเธอก็ยังพูดอีกว่าผู้ประท้วงได้แสดงความกล้าหาญทางการเมืองและขอประณามระบอบเผด็จการของพรรคคอมมิวนิสต์จีน 2545 นางเพโลซีได้พบหูจินเทาอดีตประธานาธิบดีจีนขณะนั้นเป็นรองประธานาธิบดีจีนนางเพโลซีได้ยื่นจดหมาย4ฉบับให้หูจินเทาเนื้อหาเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้เคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราชทิเบตแต่หูจินเทาปฏิเสธที่จะรับจดหมายนั้น7 ปีต่อมาในปี 2552 เมื่อหูจินเทาขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีจีนทั้งคู่ได้พบกันอีกครั้งเพโลซี่ยื่นจดหมายเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองซึ่งรวมไปถึงนายหลิวเสี่ยวโปเจ้าของรางวัลโนเบลไพรส์โนเบลสันติภาพประจำปี 2553 2562 ช่วงที่เกิดคลื่นการประท้วงและความไม่สงบในฮ่องกงอย่างรุนแรงถึงขั้นมีการเรียกร้องจากแกนนำม็อบให้แยกเกาะฮ่องกงออกจากจีนขอร้องเลยให้รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของนายโดนัลด์ทรัมป์เข้าแทรกแซงทางการทหาร 18 กันยายน 2562 แนนซี เพโลซียัยตัวแสบในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรได้เชิญและให้การต้อนรับนายโจชัว หว่องแกนนำนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยของฮ่องกงอย่างเช่นนาธานลอเดนิสโฮ ในรัฐสภาสหรัฐสภาคองเกรสเลยพร้อมกับแสดงท่าทีสนับสนุนกลุ่มประท้วงต่อต้านรัฐบาลในฮ่องกงสำนักงานข้าหลวงรัฐมนตรีต่างประเทศจีนในรัฐบาลเขตปกครองพิเศษฮ่องกงได้กล่าวประณามการสมรู้ร่วมคิดระหว่างนายเพโลซีนักการเมืองสหรัฐกลุ่มหนึ่งกับผู้ที่ต้องการแบ่งแยกฮ่องกงออกมาโฆษกของสำนักงานข้าหลวงแสดงความโกรธเคืองรวมทั้งต่อต้านคำพูดและการกระทำนายเพโลซีโดยระบุว่านายเพโลซีนั้นสมรู้ร่วมคิดกับผู้ต้องการแบ่งแยกฮ่องกงอย่างชัดเจนและยุ่มย่ามกับกิจการภายในฮ่องกงซึ่งที่จริงแล้วเป็นกิจการภายในของจีนโดยใช้ข้ออ้างของการสนับสนุนเสรีภาพและความยุติธรรมสำนักงานข้าหลวงของจีนที่อยู่ประจำฮ่องกงบอกเลยนะฮะว่าคำพูดและการกระทำของนายเพโลซีนั้นสวนทางกับคำกล่าวอ้างนักการเมืองสหรัฐที่ระบุว่าสนับสนุน1ประเทศ2ระบบก่อนหน้ามีเกิดเรื่องนี้นางเพโลซีได้เคยพบปะแกนนำม็อบฮ่องกงโดยเฉพาะยิ่งนายโจชัวหว่องมาแล้วหลายครั้งแล้วยังทะลึ่งมากล่าวพาดพิงเหตุการณ์ในประเทศไทยอีกแนนซีเพโลซีพบโจชัวหว่องในเดือนพฤศจิกายน 2559 หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอนายชัวหว่องการปฏิวัติหรือการล้มล้างการปกครองของจีนในฮ่องกงล้มเหลวหลังจากจีนเอากฎหมายความมั่นคงเข้ามาสวมนายโจชัวหว่องก็โดนข้อหากบฏและติดคุกอยู่ในขณะนี้วันนี้แนนซี่เพโลซีลืมโจชัวหว่องไปละเพราะโจชัวหว่องก็คือเบี้ยตัวหนึ่งที่แนนซี่เพโลซีเอามาใช้เพื่อมาโจมตีจีนวันนี้โจชัวหว่องจะเป็นจะตายไงแนนซี่เพโลซีปิดเงียบไม่ยอมพูดถึงโจชัวหว่องไม่ยอมพูดออกมาเชิดชูโจชัวหว่องไม่ยอมพูดออกมาเรียกร้องให้จีนปล่อยตัวโจชัวหว่องเพราะว่าได้ใช้ประโยชน์จากเบี้ยตัวนั้นไปละท่านผู้ชมครับและนางไช่อิงเหวินประธานาธิบดีจีนซึ่งคนก็ตั้งฉายาว่านางกุ้ยช่ายก็เช่นกันก็อีกหน่อยไม่นานก็จะกลายเป็นหมากอีกตัวหนึ่งที่นางเพโลซี่จะต้องละทิ้งไปนอกจากเรื่องของโจชัวหว่องเรื่องของฮ่องกงเรื่องของเทียนอันเหมินที่เธอออกมาดุด่าทะเลาะกับจีนเป็นเรื่องเป็นราวนั้นเธอยังเตะตัดขาค้านจีนเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเธอคัดค้านการเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกของประเทศจีนตั้งแต่จีนยื่นข้อเสนอตัวไปในปี 2536 โดยอ้างว่าจีนได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อมาเธอก็ยังร่วมกับสสคนอื่นเรียกร้องให้ประธานาธิบดีจอร์จบุชคว่ำบาตรไม่ไปร่วมเปิดพิธีปักกิ่งโอลิมปิกในปี 2551 แต่ไม่สำเร็จเพราะประธานาธิบดีบุชทั้งพ่อและลูกเดินทางไปยังกรุงปักกิ่ง 2565 ต้นปีนี้เองที่จีนเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูหนาว นางเพโลซี่เจ้าเก่าก็ไม่เคยพลาดนำขบวนเรียกร้องการคว่ำบาตรทางการทูตโดยอ้างว่าจีนละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวมุสลิมอุยกูร์เอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงวอชิงตันดีซีตอบโต้เธอว่านักการเมืองสหรัฐไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์จีนอย่างไร้เหตุผลตลอดเส้นทางทางการเมือง 30 กว่าปีที่ผ่านมาของนางแนนซี่เพโลซีเธอได้ผลักดันมาตรการการต่อต้านจีนทั้งทางด้านสิทธิมนุษยชนและการค้ามาตลอดเธอมีบทบาทสำคัญในการเสนอเพื่อเงื่อนไขกับจีนในการเข้าเป็นสมาชิกองค์การค้าโลก WTO นโยบายของเธอก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันในรัฐสภาสหรัฐประธานาธิบดีจอร์จบุชเคยปฏิเสธหลายครั้งที่จะออกกฎหมายคว่ำบาตรจีนตามที่นางเพโลซีเสนอส่วนประธานาธิบดีบิลคลินตันในช่วงแรกนั้นก็สนับสนุนเธอแต่ช่วงหลังได้เปลี่ยนแนวทางพร้อมบอกว่ายุทธศาสตร์และประโยชน์ของสหรัฐโดยรวมได้พิสูจน์ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายของเขานั้นสมเหตุสมผลนอกจากนั้นแล้วเธอก็ยังเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองในประเทศจีนเธอท้าทายสีจิ้นผิงก่อนจะต่ออายุผู้นำวาระที่3หากนางเพโลซีเยือนไต้หวันจะเป็นการท้าทายอำนาจนายสีจิ้นผิงก่อนจะประชุมใหญ่สมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 ในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ 2565 ที่มีวาระสำคัญคือการต่ออายุผู้นำตำแหน่งผู้นำจีนของสีจิ้นผิงทั้งนี้ทั้งนั้นหากนางเพโลซีกล้าไปเยือนไต้หวันจริงและเธอไปมาแล้วเธอก็ไม่ใช่ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐคนแรกที่ไปเยือนก่อนหน้านี้ 25 ปีที่แล้ว 2540 นายนิวกิงกริชสมาชิกพรรครีพับลิกันตอนนั้นประธานาธิบดีก็คือนายบิลคลินตันจากพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามทางการเมืองต่างจากปัจจุบันที่นางแนนซีเพโลซีสังกัดพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นฝั่งเดียวกับประธานาธิบดีโจไบเดนนายนิวกิงกริชเป็นอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐคนที่ 50 ซึ่งดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2538 ถึง 2542 นิวกิงกริชได้เคยเดินทางไปเยือนไต้หวันมาก่อนวันที่ 2 เมษายน 2540 ไปเยือนแค่ไม่กี่ชั่วโมงและได้พบปะกับประธานาธิบดีไต้หวันคือนายหลี่เติงฮุยในรูปนี้นายนิวกิงกริชประธานสภาผู้แทนอเมริกาได้พบกับนายเหลียนจ้านซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีไต้หวันและนายกรัฐมนตรีที่กรุงไทเปแต่เขาไปเยือนหลังจากเขาไปเยือนปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้มาแล้วนอกจากนี้แล้วประธานวุฒิสภาสาธารณรัฐเช็กเยือนไต้หวันตามมาด้วยรองประธานสภายุโรปเยือนไต้หวันสิ่งที่จีนกังวลคือการเยือนของนางเพโลซีอาจกระตุ้นให้ผู้แทนระดับสูงของประเทศตะวันตกไปเยือนไต้หวันเท่ากับเป็นการยกสถานะระหว่างประเทศของไต้หวันแผนงานของนางเปโลซีสร้างความปั่นป่วนให้กับอเมริกาและจีนและไต้หวันบีบให้ฝ่ายอเมริกาไม่สามารถกลับคำได้เพราะจะทำให้คนมองว่าอเมริกาปล่อยให้จีนมีอำนาจเหนือนโยบายของอเมริกาฝ่ายจีนก็ยอมไม่ได้เช่นกันไม่เช่นนั้นสีจิ้นผิงจะถูกตั้งคำถามในพรรคว่าอ่อนข้อให้กับอเมริกาขณะเดียวกันอเมริกาผู้นำจีนเองก็จำเป็นต้องรักษาเสถียรภาพสร้างความสงบก่อนจะมีการประชุมใหญ่เดือนพฤศจิกายนสื่อไต้หวันน่าสนใจมากท่านผู้ชมครับสื่อของไต้หวันมีคนกล้าหาญออกมาวิพากษ์วิจารณ์นางเพโลซีอย่างตรงไปตรงมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้แล้วมีการส่งต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียความว่านี่คือคำพูดของสื่อไต้หวันนะท่านผู้ชมคุณเพโลซีคุณทำอย่างนี้หมายความว่าอย่างไรแล้วถามหน่อยว่าคุณมาทำไมคุณมาเพื่อสนับสนุนไต้หวันพวกผมเลยสนับสนุนไต้หวันบ้านคุณสิก็คือคำด่าง่ายๆสนับสนุนชาวไต้หวันให้เตรียมพร้อมรบเหรอพวกคุณมาถึงไต้หวันทีไรก็ไม่ได้เรียกให้พวกเราไปเป็นทหารเรียกให้พวกเราไปซื้ออาวุธจากคุณเลิกหลอกหรือไงให้พวกเราต่อสู้ในเขตเมืองจะมายุ่มย่ามมากเกินไปแล้วไหมนี่คือการมาสนับสนุน หรือมาจุดไฟสงครามกันแน่เปโลซี่คุณมาทำไมตอนนี้สถานการณ์จีนกับไต้หวันก็ตึงเครียดมากพออยู่แล้วคุณบอกคุณจะมาสนับสนุนเราเราไม่ต้องการให้คุณสนับสนุนสิ่งที่คุณนำมาคือคุณมาราดน้ำมันลงในกองไฟจริงๆแล้วมันไม่ได้มีไฟอะไรหรอกแต่คุณกำลังหิ้วน้ำมันมาแล้วคุณก็จุดไฟเผาไต้หวันส่วนสื่อของอเมริกันอย่างเช่น CNN ก็วิเคราะห์สอดคล้องกันว่าไต้หวันกระอักกระอ่วนกับเรื่องนี้เพราะไต้หวันต้องพึ่งพาอเมริกาจึงไม่สามารถมีท่าทีไม่ต้อนรับได้แต่ถ้าแสดงออกนอกหน้าเกินไปอาจทำให้รัฐบาลปักกิ่งไม่พอใจนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงมีการสงบปากสงบคำจากไต้หวันไต้หวันทำได้อย่างเดียวคือทำให้การเดินทางของนางเปโลซี่เป็นเรื่องของนางเปโลซี่เองไม่ได้เกี่ยวกับเป็นแผนของสหรัฐถ้าไต้หวันทำออกหน้าออกตาดีงามมากเกินไปทำให้ฝ่ายจีนอ้างเลยว่าไต้หวันสมคบคิดและพร้อมจะแยกตัวเป็นเอกราชกระทรวงการต่างประเทศประเมินว่านางเปโลซี่เยือนไต้หวันอาจมีการตอบโต้จากกองทัพจีนแต่ว่าประเทศจีนใช้หลักซุนวูใช้หมากล้อมแทนจะใช้หมากรุกการเยือนไต้หวันของเปโลซี่คือการเดินหมากรุกของทางตะวันตกจีนยังมองว่าการประชุมสมัชชาครั้งที่ 20 เดือนพฤศจิกายนปีนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดตั้งแต่ปี 2563 ท่านผู้ชม 2 ปีที่แล้วจีนได้เพิ่มแรงกดดันต่อไต้หวันอย่างต่อเนื่องมิถุนายนที่ผ่านมาเนี้ย 2565 จีนประกาศเลยว่าช่องแคบไต้หวันไม่ใช่น่านน้ำสากลทำให้มีการคาดการณ์ว่าต่อจากนี้ไปจีนจะประกาศให้ช่องแคบไต้หวันเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะของตนเพื่อป้องกันไม่ให้กองทัพสหรัฐส่งเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือรบผ่านช่องแคบนี้จะทำให้อเมริกาเข้ามาแทรกแซงไต้หวันได้น้อยมากขึ้นท่านผู้ชมครับนิตยสาร Foreign Affairs ของอเมริกาประเมินว่าหลังจากสีจิ้นผิงผู้นำจีนวาระที่ 3 ความมั่นคงในอำนาจจะยิ่งมากขึ้นสีจิ้นผิงจะปลดข้อจำกัดทางอำนาจทั้งหมดเดินหน้าจัดการเรื่องภายในประเทศและต่างประเทศนโยบายต่างๆจะยิ่งเด็ดขาดและแข็งกร้าวเพื่อบรรลุถึงความฝันแห่งจีนและการฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของประชาชาติจีนกล่าวอีกในยหนึ่งท่านผู้ชมครับสีจิ้นผิงใช้ความอดทนรอให้การประชุมสมัชชาใหญ่ประชาชนครั้งที่ 20 วันที่ 3 พฤศจิกายนให้สำเร็จเมื่อตัวเองได้อำนาจอย่างเต็มที่แล้วในการเป็นผู้นำวาระที่ 3 นักวิเคราะห์รวมทั้งผมก็คาดว่าสีจิ้นผิงก็จะดำเนินการตอบโต้อย่างชนิดที่เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันสิ่งที่จีนได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการบีบไต้หวันเรียกว่าบีบไข่เลย